วินเดย์ส่องโลก ท่านผู้มีเกียรติครับ คลิปนี้ผมขอนำทุกท่านมาชมความประทับใจของศิลปินสมัยเอโดะกันครับ ภูเขาไฟฟูจิ หรือที่เรียกกันว่าฟูจิซัง อันเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้พบเห็นโดยเฉพาะศิลปิน ภูเขาไฟฟูจิเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศญี่ปุ่น สูง 3,776 เมตร ในสมัยก่อนมีชื่อว่าฟูจิยามะ หรือเรียกว่าฟูจิซัง เป็นศูนย์รวมของเทพเจ้า ศูนย์รวมจิตใจของคนญี่ปุ่น และในช่วงหนึ่ง ฟูจิซังเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินมีนามว่าโฮกูไซ จนทำให้ผู้คนทั่วโลกรู้จักภูเขาไฟฟูจิซัง โฮกูไซหรือคัตสึชิกะ โฮกุไซ เขามีอายุอยู่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 18 ถึงกลางคริสตศตวรรษที่ 19 เป็นจิตรกรภาพอูกิโยะ ภาพพิมพ์แกะไม้ในสมัยเอโดะ ซึ่งเขามีความหลงใหลในการวาดภาพภูเขาไฟฟูจิซังเป็นอย่างมาก จนนักประวัติศาสตร์ศิลปะยกย่องเขาด้วยภาพที่มีชื่อว่า คลื่นยักษ์ คนญี่ปุ่นแล้ว การได้ขึ้นยอดฟูจิซังเปรียบเสมือนกับการแสวงบุญสู่เทพเจ้า ผู้ให้กำเนิดความเป็นมนุษย์นั่นเอง